ล่าสุดเนี่ยประเทศไทยในที่สุดแล้วตัดสินใจออกหมายจับล่าตัวในก๊กอานคนสนิทฮุนเซนเมื่อวานนี้เขาไปค้นตั้ง19 จุดในกทมสมุทรปราการยึดเงินรถเยอะเลยหลายคันเงินสดอีก27 ล้านบาทก่อนที่ผมจะเอารายละเอียดมานะฮะว่าเขาไปค้นแล้วได้อะไรแล้วเพราะอะไรถึงเป็นในก๊กอานนะฮะผมจะเอาคำสัมภาษณ์ของไอ้สมเด็จฮุนเซนที่มาจากนรกออก Facebook ดิ้นเลยหลังจากที่ตำรวจไทยจับในก๊กอานเพราะว่าในก๊กอานเนี่ยมันคือใครก็คืออีกหนึ่งสาขาคนสนิท ของ ฮุนเซนสมเด็จจากนรกใกล้ชิดกับฮุนเซน ทำมาหากินให้ฮุนเซนหลายๆเรื่องกิจการที่สีเทาสีดำที่ทำในประเทศไทยนั้นส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของฮุนเซนด้วยฮุนเซนก็เลยกัดหนักเลยบอกว่าทำไมไม่ดำเนินการทักษิณด้วยเพราะใกล้ชิดกับตัวเองกว่าก๊กอานอีกก็สรุปแล้วฮุนเซนก็บอกว่า ทักษิณกับตัวเองนั้นใกล้ชิดกันไอ้สมเด็จจากนรกมันพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมประเทศไทยทำเหมือนทิ้งหินลงบนเท้าตัวเองหรือว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าทำปืนลั่นใส่ตีนตัวเองข้าพเจ้าขอความแสดงยินดีอย่างจริงใจต่อทางการตำรวจที่เริ่มปฏิบัติการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ภายในอาณาเขตของตนความพยายามนี้ช่วยลดการไหลบ่าอาชญากรรมทางไซเบอร์เข้าสู่กัมพูชาไม่ใช่หรอกประเทศมึงอ่ะไอ้ฮุนเซนเป็นต้นเหตุของอาชญากรรมแล้วก็ระบาดมาที่เมืองไทยไม่ใช่ประเทศกูประเทศมึงมึงเข้าใจอะไรผิดมึงแก้ไขได้นะแล้วที่บอกทำปืนลั่นใส่ตีนตัวเองไม่ใช่ประเทศไทยทำมึงยิงส้นตีนตัวเองนะฮะการรื้อถอนเครือข่ายอาชญากรรมออนไลน์นี้ควรดำเนินการไปนานแล้วแทนที่จะมาล่าช้ามาจนถึงตอนนี้ในอดีตก็ใช่ไงเราเนี่ยดำเนินการแต่ไปติดขัดที่คนไทยที่เป็นไส้ศึกให้มึงอ่ะนะไอ้ฮุนเซนขอประทานโทษนะฮะสำหรับคุณกับผมเนี่ยนะแม่งไม่มีอะไรต้องเกรงใจอีกแล้วมึงกูก็ได้เลยอยากจะเรียกไอ้สนธิก็ได้ไม่เป็นไรเรียกไอ้เหี้ยสนธิก็ไม่ว่าทั้งสิ้นแต่ว่าเรียกไอ้สัตว์สนธิดีกว่าอย่างน้อยสุดผมยังมีสิทธิ์เป็นนกเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่ได้ถ้าเหี้ยผมไม่มีทางออกเอาเหี้ยเฉพาะคุณแล้วกันนะไอ้เหี้ยฮุนเซนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฮุนเซนพูดต่อดังนั้นศาลไทยควรเริ่มการสืบสวนทักษิณชินวัตรด้วยเนื่องจากเป็นที่ทราบดีว่าทักษิณมีความใกล้ชิดกับข้าพเจ้ามากใกล้ชิดมากถึงขนาดที่เขามีห้องว่างในบ้านข้าพเจ้าเสียด้วยซ้ำมาดูกันว่าทางการไทยจะสอบสวนเรื่องนี้อย่างไรศาลกล้าเปิดการสอบสวนทักษิณหรือเปล่าศาลเขาตรวจอยู่แล้วฮะตอนนี้ฮุนเซนเขากำลังทำเรื่องของการรักษาตัวอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจศาลเมืองไทยฮุนเซนมึงไม่ต้องมากังวลกับศาลของประเทศกูดีๆชั่วๆเนี่ยศาลประเทศกูดีกว่าศาลประเภทมึงหลายล้านเท่าศาลประเทศมึงคือศาลที่พิพากษาตัดสินจำคุกคุณวีระสมความคิดด้วยกับความร่วมมือของไส้ศึกซึ่งเป็นข้าราชการกระทรวงต่างประเทศของประเทศไทยและทหารประเทศใดบางคนซึ่งถ้าท่านผู้ชมได้ฟังผมพูดมาตลอดท่านผู้ชมก็จะนึกออกว่าผมเอ่ยชื่อถึงใครบ้าง แล้วไอ้ไส้ศึกที่ช่วยมึงเพื่อจะตัดสินจำคุกคุณวีระสมความคิดก็คือไอ้ไส้ศึกตัวเดียวกันกับที่มันไม่ยอมรับไม่ยอมแก้ไขอัตราส่วนมาตรา1 ต่อ 200,000 ให้เป็น1 ต่อ 50,000 แล้วมันก็ปกป้อง MOU 2543 ถึง2544 เต็มตัวเอางี้ดีกว่าฮุนเซนมึงว่า MOU 2543 2544 เนี่ยควรจะยกเลิกไหมมึงพูดมาจากใจจริงมึงไม่ยกหรอกเพราะว่า MOU 2543 2544 นั้นมึงได้รับความช่วยเหลือจากไส้ศึกของประเทศไทยร่าง MOU นี้มาเพื่อผลประโยชน์ของมึงเองเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเห็นได้ชัดๆที่มึงมีปัญญาแล้วมาโวยวายอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าประเทศไทยไม่มีไส้ศึกประเทศไทยมันมีไส้ศึกถ้าประเทศไทยไม่มีไส้ศึกเหรอมึงเนี่ยไปไหนไม่รอดหรอกงานนี้ไอ้ก๊กอานเนี่ยมันเป็นถ้าจะพูดตามภาษานักเลงภาษาชาวบ้านที่แถวบ้านกูพูดกันนะฮุนเซนมึงจำเอาไว้นะไอ้ก๊กอานคือไข่ลูกหนึ่งของมึงที่อยู่ติดตัวมึงอาจจะเป็นไข่ข้างขวาด้วยซ้ำ